สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายบ่สุขูสุคนนะคะมื้อนี้ เตือนใจเค้นดี พาลงมาหัวไฮ่ปลายนาคือเก่าค่ะมื้อนี้ มาชมบรรยากาศมารับประทานอาหารไปนำกันค่ะพี่น้องมื้อนี้ เฮากะ กิน ประมาณว่าข้าวเที่ยงเนาะค่ะพี่น้องนะช่วงนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วเนาะค่ะเนาะ ก่อนเฮาจะไปทำเวียกทำงานเฮากะกินข้าวกินปลาซะก่อนเนาะค่ะเนาะ กินข้าวอยู่เอ่อริมห้วยริมห่วงค่ะมื้อนี้ชมบรรยากาศฟังเสียงนกเสียงกาไปนำกันเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ปรุงกันสดๆเลยเนาะค่ะเนาะ ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมรับประทานแล้วนะคะ กินข้าวนำกันค่ะเพื่อนๆ ชมบรรยากาศไปนำกันค่ะ ไผบ่ทันกินข้าวเที่ยงก็มาเด้อค่ะ แซ่บๆนำกันจ้ะ มีพ่อครัวมาปรุง ให้รับประทานพร้อมเด้อค่ะมื้อนี้ พ่อครัวมาเองเลยนะคะ ก่อนเราจะรับประทานอาหารก็ มีแนวพาแซ่บซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ น้ำใสใจจริงของเฮาแนวพาแซ่บ ผักนางตางหญ้าเฮาก็มีหลายอย่างอยู่เด้อค่ะ เก็บผักเอออันมาจากมันบ้านเนาะค่ะมีพริกสด พริกสดๆเก็บจากสวนเลยแล้วก็มีผักกระโดนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผักกระโดนก็อ่อนๆสดๆเลยค่ะมื้อนี้ กินข้าวเช้าบวกข้าวเที่ยงก็จะ ประมาณนี้เนาะค่ะแซ่บแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ก่อนจะไปตลาดก็มาหาหญ้าให้งัวคือเก่าก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ